กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของการเจอกันของ BLACKPINK แล้วก็ BTS แล้วกันนะครับ โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า ถ้า BTS BLACKPINK เจอกันที่งานประกาศรางวัลที่อเมริกาจะทักทายกันได้ปกติไหม ค่ายจะห้ามไหมถ้าเป็นที่เกาเนี่ยไม่ต้องหวังที่เขาจะทักทายกันได้แต่ถ้าเป็นที่อเมริกานอกเกาอะไรเงี้ยเขาจะทักทายกันแบบปกติเหมือนที่ศิลปินเจอกันทักทายกันได้ไหมหรือว่าต่อให้เป็นนอกเกาหลีก็ห้ามทักไปดูกันฟังความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งนะได้ตอบกลับว่า คิดว่าไม่ครับคงแบบโค้งตัวเคารพแบบรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการเพราะสมาชิกทั้งสองวงไม่ได้สนิทกันอะไรขนาดนั้น ความเห็นที่สองนะฮะ ทักทายตามความสนิทนั่นแหละ ถ้าไม่ได้สนิทกันมากก็แค่เคารพทักทายกันแค่นั้นทักทายกันตามมารยาทที่ดี แต่ก็อาจจะระมัดระวังตัวนิดนึงเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับฝ่ายใด ความเห็นต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่นะพวกเขาจะไม่พยายามให้เกิดปัญหาหรอกในโลกโซเชียลมันก็วุ่นวายมากแล้วกับพวกชิปพวกจิ้นอย่างดีก็ทักทายแบบโค้งตัวให้กันในกรณีเดินผ่านหรือสวนทางกันและถ้านั่งอยู่กันคนละมุมก็ไม่ต้องไปคิด ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เราไม่เคยเห็นค่ายห้ามบังทันทักทายใครนะอย่างบังทันกับ BLACKPINK ถ้าเจอกันก็โค้งทักทายกันแบบปกติแบบรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการทั่วไป ไม่เคยเห็นค่ายห้ามทักทายกันทั้งสองวงรวมถึงทั้งวงการด้วย แต่ทักทายก็แค่โค้งตามมารยาทไม่ได้ขนาดยืนเมาส์มอยแน่นอนอีกความเห็นต่อไปเลยด้วยกันนะครับผม เท่าที่สังเกต BLACKPINK แทบจะไม่มองหน้าวงบอยแบนด์เลยนะไม่ใช่แค่ BTS ยกเว้นพี่ๆในค่ายเดินผ่านบอยแบนด์ยกเว้นพี่ๆในค่ายเดินผ่านบอยแบนด์ก็โค้งแล้วก้มหน้าก้มตาเดินผ่านอย่างเร็วคงพยายามไม่ให้มีประเด็นอะไรเลยน้อยมากที่จะเห็นแบบมองหน้ายิ้มทักทายบอยแบนด์วงอื่นหรือถ้ามีฝากเอาคลิปมาให้ดูหน่อยอยากเห็น อีกความเห็นต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม สองวงเนี้ยอยู่เหมือนคนละวงการ BTS หลักๆอยู่วงการ K-pop BLACKPINK หลักๆอยู่วงการแม่ค้าถ้า BTS เจอ BLACKPINK เจอกันก็คงโค้งคำนับตามธรรมเนียมเกาหลีแต่ถ้า BLACKPINK เจอรีฮันน่าเนี่ยเสียมันน่ากลัว อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม มันเป็นวัฒนธรรม K-pop ทั้งสองวงไปงานต่างประเทศเวลาเจอศิลปินบ้านเขาถึงจะไม่สนิทก็สามารถทักทายยืนคุยกอดจับไม้จับมือได้ทุกอย่างแต่พอเจอวง K-pop ด้วยกันเองให้มากสุดก็แค่โค้งให้กันอย่างเดียวทำมากกว่านั้นไม่ได้มันจะไม่งามเพราะแฟนคลับที่ชิปสองวงนี้เยอะมากๆเดี๋ยวจะเอาไปเป็นประเด็นได้ แต่เราชอบความน่ารักที่ BTS มีให้ BLACKPINK มาโดยตลอดนะ เวลาเด็กๆขึ้นเวทีจะร้องทั้งเต้นตาม enjoy กับการแสดง จริงๆ BTS เป็นวงที่ enjoy การแสดงของหลายๆวงอยู่แล้ว เป็นวงที่น่ารักมากๆ อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เป็น non K-pop ที่เริ่มรู้จัก K-pop จาก BLACKPINK และพอรู้ความแปลกต่างๆในวงการ K-pop ยิ่งรู้สึกดีใจที่ BLACKPINK เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ออกไปทำการตลาดสากล ได้มีโอกาสไปรู้จักศิลปินนอกเกาหลีบ้าง เพราะมันคงเครียดและกดดันน่าดู ถ้าต้องวนเวียนอยู่กับการต้องถูกจับจ้อง โดนตัดสินอยู่ตลอด ต้องไม่เป็นตัวของตนเอง หรืออยู่ท่ามกลางกลุ่มแฟนคลับ ที่คิดว่าการบงการชีวิตศิลปินเป็นเรื่องชอบธรรม และก็ได้แต่หวังว่าขนบโลกเก่าของการเห็นศิลปินเป็นสินค้าจะค่อยๆหายไปจาก K-pop สักที อีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับ บวกร้อยอารมณ์เหมือนโดนล่ามโซ่ให้โชว์ตัวหมดอิสระในการแสดงออก การแสดงมิตรภาพไมตรีแบบคนปกติ หมดอิสระในการเดท อยากให้กลายพันธุ์ไปอินเตอร์สไตล์ไวๆ เดทได้มีแฟนได้ เป็นแฟนก็ไม่ได้น้อยอะไร ใครก็ไม่ถือเรื่องนี้ อย่างว่าอันนี้มันไอดอลที่ว่าไปข้างบนถือว่าฝันลมๆแล้งๆอ่าฮะ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เด็กๆให้สัมภาษณ์เลยว่าช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดคือ ตอนช่วงไปงานโคเชล่า น้องเลเซ่ตอนแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยคือปล่อยพลังที่สุด ลิซ่าบอกเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด เห็นด้วยเลยว่าเวลาเด็กๆออกงานในเกาหลี โดนจับตาทุกกิริยา งาน เอ็ม เอ็ม เอ ปี สองพันสิบแปด น้องๆโดนด่าเรื่องไม่โค้งให้วงรุ่นพี่ เจนนี่เดินไปหยิบผ้าคลุมขา ตอนมีการแสดงก็โดนว่าลุกเดินไม่มีมารยาท นั่งคุยกันนิดๆหน่อยๆ ตอนมีคนขึ้นมารับรางวัล ก็บอกไม่ตั้งใจฟัง ไม่แสดงอารมณ์ร่วมเท่าไหร่ ตอนวงรุ่นพี่ขึ้นแสดง ก็บอกว่าเย็นชา ทำอะไรก็ผิดไปหมด อันนี้ไม่ใช่แค่ BLACKPINK ที่โดนนะ หลายวงก็โดนเหมือนกัน ดังนั้นเวลาอยู่หน้ากล้องแฟนคลับต้องระวังตัวมาก อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ตามมารยาททักทายทั่วไป แต่คุยกันไหมไม่รู้ บางทีทั้งสองอาจจะไม่เคย แม้แต่รู้จักกันเลยด้วยซ้ำ เพราะด้วยงานและการรวมกลุ่ม วาย จี เอกเทศตัวเอง ออกมาจากสังคมพอสมควร ยกเว้นที่สนิทกันมาตั้งแต่แรก อย่างสาวเค้กซอนมี ที่สนิทในระดับไปหาสู่กันภาษาเพื่อนมานาน ไปต่อกันอีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ขอตอบในฐานะที่เป็นอาร์มี่บิง แค่ให้เขาได้อยู่งานด้วยกันบ้าง แค่นั้นก็สุขใจแล้ว ถ้ามีโมเมนต์ทักทายกัน น้ำตาคงไหล ถ้าฟลุกหน่อยมีโมเมนต์ react เพลงของกันและกัน เวลาโชว์คงตายตาหลับแล้ว ทุกวันนี้งานปลายปียังต้องภาวนา งานต่างประเทศไม่กล้าแม้แต่จะฝัน ก็จะแค่โค้งๆให้ตามมารยาท K-POP น้องอิจี จี เอเดน ทไวส์ เจออีบังเขาก็สลับกันโค้งหัว แต่บางทันถ้ารู้จักใครจริงๆ ต่อให้เป็นผู้หญิงก็จะทักนะ อย่างแทฮยอง เจโฮปเนี่ย เวลาเจอยูนา ฟานี่ แทยอน จอย มาม่ามู ซอนมี ทไวส์ นางก็ทัก มีนั่งหัวเราะด้วยกันด้วย มีบอกให้แทยองปาลูกโป่งตอนแสดงเพลงน้องบอย แล้วบางความเห็นก็เลิกคิดแทนศิลปินว่า บังทันกับ BLACKPINK รู้จักกัน แต่ค่ายห้ามนั่นห้ามนี่นะ แค่อาชีพเดียวกัน แต่เขาไม่จำเป็นต้องติดต่อสนิทรู้จักกัน เป็นการส่วนตัวกับทุกวงทุกคนใน K-POP ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ